ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจย่อมมี อานนท์เธออย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลย เราได้บอกไว้ก่อนแล้วไม่ใช่หรือ ว่าความเป็นต่างๆความพลัดพราก ความเป็นอย่างอื่นจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นย่อมมี อานนท์ข้อนั้นจะได้มาแต่ที่ไหนเล่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วเป็นแล้วอันปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีความแตกทำลายไปเป็นธรรมดา ว่าสิ่งนี้อย่าแตกทำลายไปเลยดังนี้ ย่อมไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ อานนท์เธอได้อุปถากตถาคต ด้วยกายกรรมที่ประกอบด้วยเมตตาอันเกื้อกูลเป็นความสุขอย่างสม่ำเสมอ หาประมาณไม่ได้มาช้านาน เธอได้อุปถากตถาคต ด้วยวจีกรรมที่ประกอบด้วยเมตตาอันเกื้อกูลเป็นความสุขอย่างสม่ำเสมอ หาประมาณไม่ได้มาช้านาน เธอได้อุปถากตถาคตด้วยมโนกรรมที่ประกอบด้วยเมตตาอันเกื้อกูลเป็นความสุข อย่างสม่ำเสมอ หาประมาณไม่ได้มาช้านาน อานนท์เธอได้กระทำบุญไว้แล้ว เธอจงประกอบความเพียรเถิด แล้วจะเป็นผู้ไม่มีอาสวะโดยพลัน ภิกขุทั้งหลาย พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่าใด ที่ได้มีแล้วในกาลก่อน ภิกขุผู้เป็นอุปถากอันเลิศของพระผู้มีพระภาคเหล่านั้น ก็เลิศเสมอกันกับอานนท์ของเรานี้ ภิกขุทั้งหลายพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่าใดที่จะมีในอนาคต ภิกขุผู้เป็นอุปถากอันเลิศของพระผู้มีพระภาคเหล่านั้น ก็เลิศเสมอกันกับอานนท์ของเรานี้ ภิกขุทั้งหลายอานนท์เป็นบัณฑิต ย่อมรู้เวลาที่เหมาะสมเพื่อจะเข้าเฝ้าตถาคต ว่านี้เป็นเวลาของภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นเวลาของภิกขุณีทั้งหลาย นี้เป็นเวลาของอุบาสกทั้งหลาย นี้เป็นเวลาของอุบาสิกาทั้งหลาย นี้เป็นเวลาของเหล่าพระราชา นี้เป็นเวลาของเหล่ามหาอมาตย์ของพระราชา นี้เป็นเวลาของเดียรถีย์ทั้งหลาย นี้เป็นเวลาของสาวกเดียรถีย์ทั้งหลาย